สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะน้ำมีมีดดาบเนาะนะคะมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะทุกท่าน <laughs> ยาวมากเลยนะคะ <laughs> เป็นมีดดาบอะค่ะหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านนะคะ ก็อาจจะรีวิวยากหน่อยเนาะนะคะ มาดูเล่มแรกนะคะทุกท่านนะคะด้ามลมฝัก นะคะ22นิ้วนะคะทุกท่านนะคะ22นิ้วเฉพาะใบก็11นิ้วครึ่งเนาะนะคะอันนี้เป็นกระดูกช้างนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะนี่ก็ตรงนี้ก็ฝักไอ้ตรงฝักนี้ก็จะลอยจานนะคะทุกท่านนะคะนะโมพุทธายะนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะลอยจานไว้นะคะทุกท่านสมัยก่อนก็อาจจะสั่งทำเนาะนะคะ ก็จะมีความสวยงามศักดิ์สิทธิ์ไปอีกแบบนึงนะคะทุกท่านนะคะสมัยก่อนก็แล้วแต่คนชอบเนาะอาจจะสั่งทำแล้วก็ให้หลวงพ่อท่านทำพิธีปลุกเสกนะคะทุกท่านนะคะ มีทั้งกระดูกช้างหรือว่างาช้างนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็ทำออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ทำออกมาสวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะเก่าเดิมๆเนาะนะคะ เป็นเสมาใบโพเต็มใบนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะข้างก็เก่าเดิมๆค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะ มีดเล่มนี้ก็เก่าเก็บนะคะทุกท่านเขาก็ไม่ค่อยได้เอาออกมาใช้นะคะ เวลา เขาบูชามาแล้วอาจจะเอาไว้บนหิ้งตลอดนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะก็จะเป็นคราบไคลแบบนี้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ลงพระคาถาอาคมจอยจานไว้นะคะแล้วก็เป็นร่องเลือดนะคะ ก็เป็นรอยเล็บจิกความหงายเนาะนะคะตรงนี้ก็จะเป็น กระหนกดอกไม้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะสวยงามนะคะ แต่ก็คือใบของเขาเนี่ยเขาเก็บไว้นานนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะไม่ได้มีเอามาทำความสะอาดหรือว่าไม่ได้มาเช็ดมาถูเลยนะคะเขาจะมีน้ำมันนะคะทุกท่านน้ำมันชโลมนะคะน้ำมันแต่ว่ารักษาเหล็กนะคะรักษาเหล็กก็จะมีน้ำมันอีกแบบหนึ่งเนาะนะคะ หรือน้ำมันจักรเราก็ได้หรือน้ำมันมะกอกนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะการรักษามีดนะคะจะไม่ให้เป็นสนิมนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เอาไว้นานปีเข้าไปเขาก็จะเป็น คราบเป็นใครอย่างนี้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะทักทายมาหาน้ำได้เลยเนาะนะคะหรือว่าโทรมาคุยได้เลยนะคะท่านค่ะ ก็จะมาดูมีดดาบนะคะมีดดาบใหญ่ มากๆเลยด้ามลมฝักก็33เฉพาะใบก็20นิ้วนะคะทุกท่านนะคะ เป็น วัตถุมงคลนะคะ วัตถุมงคลเป็นเครื่องรางนะคะแกะสลักนะคะด้ามเป็นวัตถุมงคลเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านนะคะ ตรงนี้อาจจะชำรุดหน่อยนะคะทุกท่านเพราะว่าเนาะเก่ามากๆเลยนะคะทุกท่านนะคะตรงนี้ก็จะรัดด้วยเหล็กนะคะสมัยก่อนก็จะพับเอาแบบนี้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เขาจะใช้พับเอานะคะเชือกก็จะ รัดแบบนี้นะคะทุกท่าน นะคะน้ำจะให้ดูตรง ด้ามเขาเนาะนะคะ นี่ค่ะ แกะสลักเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะคะ มีนางกวักนะคะ ปู่พระฤาษีนะคะ แล้วก็ปู่ท้าวเทพสุวรรณนะคะ ทุกท่านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น แกะเป็นสิงห์งาแกะนะคะ เป็นรูปหลวงพ่อนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นรูปหลวงพ่อเดิมแล้วก็เป็นปู่ท้าวเทพสุวรรณนะคะ ทุกท่านนะคะ นี่ค่ะผ่านการ ใช้งานมายาวนานแล้วก็นะคะ วิธีปลุกเสกเนาะนะคะ ตรงนี้ก็จะแกะสลักเป็นลายไทยนะคะ ทุกท่านนะคะ นะคะอันนี้ก็จะเป็นงาขนายนะคะ ทุกท่านเป็นงาขนายนะคะ เป็นงาตัวเมียนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นงาตัวเมียนะคะ เขาสมัยก่อนเขาสั่งทับเนาะนะคะ เขาก็จะมีคู่ของเขาแต่ค่ะแต่มี คุณพี่ท่านบูชาไปนะคะ เล่มหนึ่งนะคะ คู่ของเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นโพครึ่งใบนะคะ ทุกท่านนะคะ ข้างก็เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านนะคะเก่าเดิมๆเนาะนะคะ เป็นเสมาใบโพครึ่งใบนะคะ ก็เป็นลายดอกไม้นะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นลายดอกไม้ใบของเขานี่ค่ะ ทุกท่านนี่ค่ะ สันมีดก็จะหนานะคะ ทุกท่านหนาอยู่นะคะ เป็นสันมีดหนานะคะ ทุกท่านดูเวลาดูมีดเราจะดูหนาไม่หนาก็ดูตรงสันเขานะคะ นี่ค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นะคะ ถ้าใครชอบมีดดาบเนาะนะคะ เอาไปติดบริษัทการค้าการขายหรือว่าเรามีออฟฟิศนะคะ ทุกท่านหรือว่าเอาไปติดบ้านนะคะ เอาไปปกปักรักษาป้องกันภัยนะคะ ทุกท่านนะคะจะมีความสวยงามจะมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลย บางคนก็จะเอาไป เอาไว้เป็นห้องพิพิธภัณฑ์นะคะเขาจะมีห้องพระใหญ่ๆนะคะ ทุกท่านนะคะ บางคนก็จะชอบสะสมเนาะนะคะ ชอบสะสมนะคะ อาจจะมีหลายครูบาอาจารย์นะคะ ก็จะสะสมนะคะ เป็นห้องพระใหญ่มากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิงห์นะคะ สิงห์สามขวัญนะคะ ทุกท่านนะคะ สิงห์งาแกะ สิงห์ปากเจาะทางนี้ค่ะ ทุกท่านเนี่ยค่ะนี่ค่ะ ดูทางนี้ก็จะเห็นว่าเป็นสิงห์สามขวัญเนาะแกะสลักออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ ตรงนี้ก็จะแกะเป็นลายไทยนะคะ แกะเป็นลายไทยนะคะ ทุกท่านนะคะ สวยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยเนาะนะคะ ทักทายมานะคะ หรือว่า add ไลน์น้ำมานะคะ มาคุยกันนะคะ ทุกท่านนะคะ โทรมาหาน้ำคุยกับน้ำได้ตลอดเวลาเลยนะคะ ทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะนะคะ